สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ค่ะ
<laughs> มื่อนี้นะคะนี่แหละผลงานของเขาเนี่ยค่ะสาวเฉิมก็ไปหาน้องใหม่มาเนาะค่ะนี่พี่น้อง
โอ้น้ำเย็น
เป็นประจำจ้ะ
หามาแล้วกันนี่แวะไปหา
เอาย้ายใหญ่มัน
แวะไปหาแม่ย่าแม่ก็เลยพาไปเก็บข้าวโพดค่ะข้าวโพดเหลือสวนมันสิปั๊มต้นมันหิมกันเลยนี่แหละพี่น้องก็งามๆอยู่นี่เนี่ยค่ะ
อืมครับ
ว่าสิไปรับมาขายกับช่วงนี้เพิ่นบ่ปล่อยเนาะค่ะเพิ่นจะขายโรงงานกะสาวเฉิมก็เลยยังบ้านเด็กอันรับมาขายเพราะว่าข้าวโพดเพิ่นอึดเพิ่นขาดตลาดเพิ่นก็ปล่อยไปให้โรงงานก็เลยนั่นแหละพี่น้องเป็นยังบ้านได้ขายคิดอยากรับมาขายอยู่ค่ะข้าวโพดก็เพราะเป็นรายได้ไปอีกอยู่ค่ะเนี่ยซ่อมแล้วก็งามเนี่ยพี่น้อง
ตอนนี้เขากินพวกนั่น
เนี่ยพุ่นน่ะ อืม
เดี๋ยวเปียกแสบอยู่ งามอยู่
อืม
พุ่นน่ะ
แถวอยู่
ยังงามๆอยู่เด้ค่ะ เห็นปะค่ะอันนี้ขนาดเพิ่นเก็บลื้อสวนแบบตะโดนแล้ว ถ้าแม่นเขาไปเก็บตอนเพิ่นอันลื้อไม่ไหมเขาก็จะได้หน่วยอ่อนหลาย
อืม
นี่ผู้ลางคนเพิ่นก็มักซ้ำนี่เนาะค่ะแกไปกันให้แม่ตู้ดังไฟละสิบห้าหนึ่งข้าวโพดกินไปน้ำค่ะเนี่ยมาให้นกน้ำ มาให้นก นกเหียขอด
น้องชายแม่นะ
<laughs> ค่ะ
โอ้นกเออ
กินยังสิแก้ว มาพี่น้องปอกไส้กันค่ะ
มาเลยจ้าบอกซอย
ถ้าเติมกะสิซ้อมข้าวโพดก่อนให้แม่ตู้เป็นหนึ่ง
จะน้อยไง น้อยไงมัน
ต้นไหลสิได้นอนอันนอนใหญ่เน่แล้วก็นอนยาวอ่ะพี่น้องสิหลาย
นองาม
น้อยยาวก็หลาย
ตัวนอสวยๆเลย
ตอบง่าย
บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งน้ำเด้อค่ะน้อยยาวบางเทื่อกันนั่นล่ะค่ะเพิ่นเอายากให้เบิ่งแต่ยามฮ้อนเลย
นี่สองไง นี่กินไง
เอา บอกป้องเถอะเออ
<laughs> ในหมูดำแล้วมักปอกบ้องค่ะพี่น้อง
บอกนอบ่ใครเป็นเด้
นี่ อยู่บ้านก็สิประมาณนี้แหล้วเด้อเนี่ยค่ะพี่น้องแต่ละมื้อน่ะค่ะ ซอยกันเฮ็ดแต้นนี่ล่ะ มดนากับอัน มดนาหน่อไม้แล้วก็ค่อยสิหาเนี่ยให้เพิ่นเฮ็ดอีกค่ะเนี่ย
เนี่ยให้มันเจ็บแม่ที่บอก
เอาปูมาดอง
นี่ปลาลงสิ
ช่วงนี้ก็หาหน่อไม้ค่ะ
เนี่ยปลาลง
ก็มาเฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้เนาะพี่น้อง
เสีย แล้วรถน่ะแกรถบัดนี้ ไปแกน่ะ
เพราะว่าผู้เพิ่นสั่งไปเพิ่นก็สั่งน้ำตัวเสริมจังซี่นะค่ะกับหมดไปหน่อไม้เฮาก็บ่หลายล่ะ
วะ
เออ เออมันเดียวกับเจ้า
หน่อไม้ก็บ่หลายแล้วเฮาก็
แล้วรถเออ
ไม่น้อยก็ว่า เอฟซีถามคือบ่เห็นดอกกันน้ำเพิ่นสั่น
ค่ะ <laughs> เราไปงานตะเวนตะกี้เราจะเข้างานสี่โมงค่ะทุกมื้อนี้เข้างานเที่ยง ของงานเที่ยงแล้วเลิกดึกแล้วก็ต้องพักผ่อน
อืม
นอนแล้วตื่นขึ้นมันไปโลดค่ะ
แกออก
งานร้านอาหารก็คือเสริมเฮ็ดงานตะกี้แหละพี่น้อง
เพิ่นมากินนั่น หมูกระทะนะเพิ่น
อืม
เอฟซีเพิ่นถามว่าสั่นแล้วว่า
อือ อืม
เขาบอกไม่เศร้านี่นะ
เราเสริมสีส้มอันนี้
นี่ให้มันตู้สมนะเขาโพดใคร
โอ้ย ไอตัวละสีหนึ่งพ่อหนึ่งไปพร้อมกินไปพร้อมเลยเนี่ยค่ะงามๆข้าวโพด
เกลือที่ทีมเนี่ย
เสียดาย เนี่ยคือตั้งแต่บนไถถิ่มรถนี่เนี่ยพี่น้อง เมดอันนั้นมาบนไถถิ่มรถเนี่ยค่ะ คุณอ่ะยังงามๆอยู่ นั่นเป็นข้าวโพดงามๆอยู่ค่ะ หนึ่งเรียบร้อยละตำข้าวโพดว่าเถอะซื้อหมูยอมาแล้วแล้วสิตำข้าวโพดสู้กิน
แซ่บแล้ว
มีเครื่องบดเนาะมีเครื่องบดเนาะไปบดเอาใส่กระสอบไปให้งัวกินมากันมันบดโปดโปดโปดไปเลือกบดเลยแต่ว่าอ้วนดีดิ
นะ อ้วนดีแล้วเนี่ย
มันเป็นหัวอาหารเนาะ
แม่นเราไปบดเอาซุมันกินแมงแน่น้อยๆแน่วันนี้
เอาไว้ให้นก
ไปบดเอารถบดเติบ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 ใส่กระสอบใส่กระสอบ
โอ้นกย่างเขาว่าฉันก็จะแค่แค่นี้นะ ลงหังมาอีกแล้วได้มึง
ลงหางอีกแล้วนกเพิ่นน่ะ ใครอีกแล้วท่าน
<laughs> เกิดดีดีเนาะ
มาไม่ตู้ดังไฟอ่ะ เยี่ยมนั่นนี่อย่าง
นกเล่าอ่อนออกดีจ้ะ
อืม
เราได้ขายคูละสามร้อย ยังว่ามีผลนะเขาหาก้อนไป ยังว่ามีผล
มาเด้อค่ะพี่น้องมาปอกหน่อไม้ซอยกันค่ะนี่แหละแต่ละมือเวียกงานเขาเสริมบ้านเขาเสริมเนี่ยค่ะ ปอกหาหน่อไม้มามาปอกแล้วก็เฮ็ดนอถุงอัดไปขายเนาะพี่น้อง
เนาะเฮ็ดแบบ
ส่งขายให้พี่น้องน้ำค่ะพี่น้องเพิ่นอยากเขาก็ส่งขายให้พี่น้องน้ำ เนี่ย เพิ่นว่าบ่งหลงตอนยามนี่ข้าวโพด
อืมฝนตก
แม่ลูกลูกเหรอ
อืมบ่งหลง
มันต้อง
แต่ตอนเก็บไม่ไหม้หันเนาะ
ไปซ้ำหน่อยดินะใส่หันใส่เปียก
ตอนเก็บไม่ไหม้หัน
ใส่จังมันง่าย กินง่าย
เอาผงเขา
ใส่หัว
เพราะว่าขั้นตอนนั้นเพิ่นสิสีเขียวนี่ดิ
ใส่ไปนั่นเลย เอาไปใส่คอกมันกินเลย ไปใส่ห่านมันกินคอกแล้วมันค่อยสะอาด
โอ้ใส่เปียกน้ำมัน
เอาไปให้อันนั้น
อืม ไปหัวเขาเลย
มาสนิทกันไม่ได้กินโดนมันกิน
โอ้ย
นะ
งานอยู่ดิ
ข้าวโพดนี่เพิ่นมักให้เด้อเนี่ยพี่น้องหัวน่ะค่ะมักมัก เอาข้าวโพดให้กินมาสั่นญาติกัน หนึ่งเสียบๆได้อพี่น้องหวานข้าวโพดสีเหลือง ต่างคนต่างมักแล้วค่ะเสริมตั้งแต่ก็มักสีเหลืองหลายก็สีขาว
ตู้มักสีขาวแล้ว มักบ่ถือกัน
ต้องว่ามัก
ใครอยู่บ่ยากกัน
มีคนละอย่างสิ
เมื่อยางบ่ยากกันใครอยู่
<laughs>
แต่ว่า แต่ว่านกบ่กินสันสีขาวนกมันมาหูจักความได้บัด
นกบ่กิน บ่หวานเด้
ปีนี้ก็ถือว่านั่นเด้อค่ะ หน่อไม้น่ะถือว่าบ่หลายคือทุกปี
มีกายนี่นะเนาะ
กายนี่หลาย
สองทุ่มก็บ่แล้ว
คุณน่ะมึงดูน่ะ แม่งอันนี้หลงเอาไว้ให้นก มันบ่งหลง
ขี่บ่รถไปห่มเว้ย
เออของนี้
โอเคไม่รถ
ไว้
หนึ่งซ้ำไหนเขาเอาไว้อีกก้อนเนาะนั่นเนาะ
เจ้าดิ
หนึ่งซ้ำเขากินก้อนบ่าหรือว่าหนึ่งหลายเติบ
เออนั่นทำนั่นล่ะ
มันก็กินเลย
เอาหนึ่ง
พี่ตู้ไปจี้กันจ้ะ
หนึ่งอีกก้อน
เฮ็ดน้ำหวานนะตะคูก็มี
เอาไม่ตุกี้ว่ะ
ยืนยังหนึ่งรถทางอีมันร้านได้กินร้านได้กิน
เด้อ เฮ็ดน้ำหวานนะ
เดี๋ยว
ฮะ
หนึ่งแล้วเฮ็ดน้ำหวาน
ให้แต่แม่เฮ็ดง่ายๆ
ตาคูก็มี
หนึ่งให้มันสุกสวยเด้อไปสิกันหนึ่งอันนั้นดิ
แกงที่น้ำมันก็แซ่บเลย
หน่อไม้ดิ
หนึ่งแล้วกันเรียบร้อยแล้วกันนี่ค่ะ
แต่หนึ่งน้ำใหม่
ซอยซอยซอยแล้วก็แม่นอัน
อืมหนึ่งหน่อไม้
เอียงก่อน
ตำข้าวโพด
ตำข้าวโพดกับเสียบ
ต้องใส่หัวดเอาไหมตู้ สิใส่หัวด หัวดเฮาน่ะ
มันจะหัวเอาสิ
เออหัวดอันน้อยใหญ่น่ะ
อันนี้เอาไว้ให้หนูโอ้หนู <laughs> เอาไว้ให้นก
ใส่หัวดน้อยใหญ่รถเพราะว่าข่อยสินึ่งอันหน่อไม้ละข่อยซ้อมนั่น ซ้อมหน่อไม้ละน่ะ
อืมไว้ให้นกไม่ใช่
เอานั่นออกไว้แต่ใส่บาตรมันนั่นใส่ใส่บาตร
นี่ตักน้ำมาไว้ให้แม่นั่น
ได้บาทดอกงามๆ
น้ำอยู่เรียกเอาตัว
<laughs>
ต้มหน่อไม้กัน
ทางเอียงก้อนนี่
ถังซื่อๆ ถังทาน
ทางห้านที่
ทางซื่อๆกูบ่มีจับทาง
ที่อยากเอาทานใส่
พัทยาเครียด
อืม
ทั้งพัทยาเครียดตัว
เบิดเดียวได้ค่ะขั้นซอยกันเนี่ยพี่น้องเบิดเดียวเลยปึ๊บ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 เบิดเดียว ห่อไปไว้นี่งวดเธอก็จะกินเธอก็แล้วเนี่ยเธอ
อืมเป็นไปจากน้อย
เพราะว่าไว้เพิ่น
อะไรมาแต่
ไว้คอก ไว้คอกมันจะกินดีมันสะอาด
มักแค่นี้มันกวับ
อืม
กวับกวับมัน
มาหอดมาผักนะ
แมงบ่งหลง
เอาไว้อันคอกมัน แซ่บ หวานช่วยๆกันเรา
คือมันนี่งวกินอิ่ม
มันไม่อยากยังอิ่ม
เขาคอกแล้วนอนเลย
มันสองยังไม่อยากลุกอยู่
อืม
เหนื่อยมันไก่
<laughs> เมื่อยมันยางไก่เนาะ
ย่างไก่น่ะ
เป็นไทยให้จะเล่น
ไทยแล้วบอกมือเนี่ย
เอ้ย
นี่นะอยากได้ตะฝังสินี่เนี่ยเธอเนี่ย
เดี๋ยวหักนะ
ฝากต้นเดียวนี่เนี่ย ฝากเพิ่นเท่ๆแหละแต่ว่าเพิ่นต้นน้อยเพิ่นก็บ่เก็บ
ตู้ยองน้ำใส่กะละมังอันนั้นมาให้นะ
มันน่าเวียด
ยิบเป้า
เนี่ยเนี่ยกะละมังดำ
โอ้ย ขึ้นมาเลยซักน้ำ
อืม
ต้มก็
ไม่สม
ซึ้งมาพี่ตุ๊ดเอาซึ้งมาเอาต้ม
อืม เดี๋ยวหาน้ำ อ๋อ หากันได้เนี่ยงามนี่ อืม เพิ่นกับเก่งอยู่นี่แหละเนาะเพิ่นปลูกข้าวโพดได้ยามฝนก็ปลูกได้ ดินช่วงเพิ่นโน้นบ่เธอ
น้องที่บอก
คือไห้ของแม่นี่ตั้งแต่จะปลูกได้ป่ะสมมุติ
ได้
เขาสิปลูกเอง
มันเพราะว่ามันนี่ต้อง
นก นี่เก็บมาไว้ให้นก ยามฝนมันก็ปลูกได้เนาะค่ะปลูกได้ทุกฤดู ปีนึงเพิ่นจะได้เฮ็ดข้าวโพดอยู่ประมาณสี่เทื่อ
นี่กะละมังที่เขา กะละมังดำ
เอ้ยสามเทื่อเนาะ ประมาณสี่เดือน ข้าวโพดสี่เดือน ไอ้บอมเด้ไปตากนะ
นี่อย่างครับ
อันนี้ไปตากแห้งไว้ด้วยนะเส้น
ตากแห้งไม่จะปลูกเนาะ
อืม
ลองเบิ่งกันนะ แมนแมนแมนแม่เฮาเบิ่งไปตากแห้งไว้
นี่
พอเราแยกไว้ก่อน เก๋ๆนี่สิบ่ตากได้อยู่บ่ซั่นน่ะ
ได้อยู่
เอาไว้บ้านเลยน้ำนาเฮานี่เด้
คุดคู่ปลูกน้ำแม่ง
อืมอืมเอาไว้กันเก๋ๆน่ะ นี่ ตากแห้ง ปลูกไว้คูนี่เลย
จะคู่เลยนะเรื่อง
นี่ ปลูกข้าวโพดได้แบบพี่น้อง
งับแถวแน่นทำไมล่ะ มันมา
แกว่าโบว่าเป็นหยัง
ได้แม่เขาปลูกนะ
แขวอยู่ครบหมดนี่
ได้แม่เขาปลูกได้แถวโบเลย
แขวอยู่ครบหมด
แม่เขาบ่ครบ
อืม อืม
โอ้ยฝ่าบ่โทรมาเลยมื้อนี้เนาะมันน่ะ
เพิ่นมีอันนี้เนาะ อันนี้อิหยังกันล่ะ
ฝ่ามันได้ปอกน้ำมันบ่โทรมาเลยมื้อนี้
อืม อืมอืม แต่หลายเติบเขาจะเอาหลายกันหลายหลายเด้อพี่น้องนี่ค่ะแต่ว่าเพิ่นบ่งามซื่อๆเนาะเถอะเนาะ
งาน
ก็เลยเอาซ้ำนี่ เพิ่นบ่ค่อยงาม หรือว่าเป็นน้ำทิมไม่โดนบุล่ะถ้าแม่นเพิ่นเก็บตอนเฮาไปเอาใหม่ๆให้ก็สิงามอยู่เพิ่นเก็บโลดหั่นน่ะ อันนี้จนบ่งลงล่ะ อืมเอาไว้ให้นก
โอ้ยตู้เย็น
นี่จังสิสิงาม เดินดี
เออแค่หลวงนั่นเป็น
เด้เดี๋ยวมันดู
บ่หลวงไม้อีกเรื่องมันคือฝนน่ะ
ไม่ตัวฝนให้มา
ตู้ฝนมาตัวสองสามดวงตัว
เออคือ ฝนมาเมื่อวาน
นี่คือคนมีเขาดีดิ
ไม่ตัวฝนมีเข่าก็มง
หลวงไม้ หลวงไม้เนี่ยคือฝนเสีย
ดวงดำแดงมันฝนมาตอกทั้งสามดวงเลย
เออ หลวงไม้ เอาเนี่ย
เขาหลายพอแล้วจะถือทำเนื้อแม่มัน
อ่านี่นะบาดมือน่ะ
เอา
แต่จิ้วๆค่อยรู้ว่าเอาอีหยังมีดอยู่ใส่ซั่นมาได้อันตรงเฮาบ่ได้อันนั้นเนาะ
เออยกตรงนี้ไปเลย
มีของหวานกินแม่เนี่ยเธอ
แต่คู่ก็มี
นี่นะเฮเตอร์นี่นะนี่อ๋อต้องเฮเตอร์สักรู้ด้วยเหรอเนาะ ถ้าสิบอกเฮเตอร์ของหวานข้าวโพด ดึงแล้วก็มาแกะแล้วก็ร้อยน้ำกะทิ กินเย็นเสร็จ
นี่คือตัดออกค่ะ
เสียดายเด้
หนูกัดเลยว่า
บ่งลง
อันนี้เอาไปให้เฮียคอดไปให้นกปะเนี่ย
แกะลายลาย
ค่อยได้กินหลายมือเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว มัน
อืม แต่ละมังหนึ่งเฮากินน้ำกัน
ได้นอเดี๋ยวน้องไม่มาขาย เอ็นบ่
อืม
มาหน่อยค่ะพี่น้องขั้นตอนการปอกเนาะค่ะขั้นปอกเรียบร้อยแล้วเฮากะสีนี่ค่ะซ่อมแบบนี้เนาะแม่เนาะนี่
จ้า
ค่ะบ่ซ่อมเพิ่นจะเป็นเล้าเขียวๆอยู่เด้อค่ะอันนี้เขาจะซ่อมออกเรียบร้อยขาวสะอาดนะคะเพื่อจะใส่ซึ้งไว้จะหนึ่งคือเก่านั่นแหละเนาะพี่น้อง ก็ให้เบิ่งพี่น้องหลากหลายประเทศพี่น้องบางท่านเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เข้ามาชมมั้งสิค่ะเสริมก็ได้อัดอยู่นี่ก็นี่แหละค่ะ ปอกเรียบร้อยแล้วเขาก็ซ่อมให้งามขาวสะอาดเหลาตรงส่วนที่ว่าแก่นๆออกไปแน่งสิค่ะกันนั่นแหละก็กินได้เลยเนาะค่ะเนี่ย
เนาะเราอันเขียวๆนี่ค่ะ
ก็บ่ค่อยได้ทิ่มนะคะกินในทุกส่วนเลยเนี่ยพี่น้อง น้องงามค่ะ อืมนี่แหละค่ะเสร็จแล้วเนี่ยค่ะเบิ้งแม่แพ็คไอ้แม่นี่ก็ได้ค่ะแล้วก็เขาค่ะเป็นหนึ่งบึดหนึ่งแล้วเขาก็มาแพ็คเนาะค่ะ หนึ่งเรียบร้อยกันค่ะนี่ค่ะนี่ดัน หนึ่งกันได้ค่ะประมาณสามสิบนาทีก็พอละค่ะเหลืองแน่หน่อยนึงเนี่ยพี่น้อง อืม นี่ค่ะได้แล้วเนี่ยพี่น้องซ้ำนี่แหละค่ะเหลืองกับสีเหลืองประมาณคอนี่เด้อพี่น้องเนี่ยค่ะซ้ำนี่ก็ถือว่าได้แล้วเนาะค่ะไปไปแพ็คเลยไปเนี่ยพี่น้อง มาไปเนี่ยค่ะพี่น้องได้สองซึ้งค่ะมือนี่ผลงานของเขาได้สองซึ้งนะคะแล้วก็จะมีอันเนี่ยแบงฟักน้องไม่สมพร้อมแล้วเสริมกับกับแม่กับสิแพ็คนี่เด้อค่ะ
แค่ต้นจ้า
นี่เขาแห่ใส่ถุงเสียงงามเลยมั้ยค่ะนี่ที่สุญญากาศเข้าไปแล้วค่ะก็จะดีตึ๊บเลย นี่มาค่ะ แค่นี้แหละค่ะ
น้องใหญ่ผสมน้อยๆจ้า
เฮ็ดไว้ค่ะพี่น้อง ยามมาบ่มีนี่เขาจะถามหาเลยค่ะเสริมคือกันเด้อค่ะ บ่แม่นว่านั่นเสริมนี่แหละสิถามหาเพราะว่าเสริมคิดอยากน้ำมันจังซี่กะ หากินบ่ได้ น้ำไม่เลี้ยงกับเพราะเพราะเลยสิได้นั่นนะคะ หนึ่งโลก็ใส่ใส่ประมาณนี้เด้อค่ะ เพื่อจะเป็นสีเหลืองซื่อๆเด้อพี่น้องแต่ว่าน้ำไปต้มก้อนเด้อค่ะพี่น้องที่สั่งซื้อไปนะ
ยังไม่ได้สุกด้วยจ้า
ทางบ้านได้สุก พี่น้องก็ไปอันหนึ่งเรียบร้อยก่อน
หนึ่งให้อยู่ได้แน่ซื่อๆเพราะว่าคันเฮานอดิบไปส่งให้เพิ่นก็บ่ บ่ได้
สามารถได้กินสดๆนั่นแหละค่ะพี่น้อง
ต้องกินสดๆ
อุ้ย เห็นปะ
เอาส่ง
ถ้าพี่น้องได้กินสดๆเพราะว่าอย่างที่ข้าวเฮ็ดสดๆเลยเฮ็ดมือต่อมือไป อันนี้ใส่สองสั้นนะค่ะส่วนเสริมเฮ็ดว่าทานแม่ก็เลยใส่สั้นเดียวไว้ก่อน นี่เขาแพ็คนี่เสร็จค่ะแล้วมาห้องอีกสั้นหนึ่งนะค่ะ อืมนอกขาวงามดีนี่ ตึ๊บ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  โอ้
น้องงามนี่เถอะเถอะ
น้องงามนี่หน่อยเนาะ
แซ่บ
อืม
ยามส่งกับพยายามเป็นคะกันไปเนาะพี่น้องเพราะว่าเขาบ่ได้น้องใหม่รูปแบบเก่าทุกมือนะคะน้องใหม่เขากับบางมือก็ได้น้อยยาวบางมือก็ได้น้อสั้นแตกต่างกันไป ก็สิได้สลับซับ
ผสมกันเอา
กัน ผสมกันกับให้พี่น้อง
ผสมให้เพิ่นนั่นผู้เพิ่นสั่งหลายถุงก็ผสมกันเอา
คะกันไปนั่นแหละค่ะพี่น้อง
ค่ะกันไป
เป็นราคาโลนึงก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้อง ถือว่านั่นนะค่ะเพราะว่าเห็ดนี่บ่มีเปลือกเด้อพี่น้องมีแต่ส่วนที่ว่าเขาไอ้กินได้เลยนะคะ
ไปฮอดก็ไปให้เพิ่นได้ ต้ม ต้มก่อน
ต้มก่อนคันน้อยไงกับฝานเราเด้อพี่น้องฝานที่ว่าคือพี่น้องสิเก่งหั่นน่ะ
ฝานแบบแกงไป
สิจืดเร็วกว่าค่ะหรือว่าพี่น้องสิอันผัดจังซี่ค่ะ สิผัดจังซี่เฮาก็ซอยตอนผัดเลยล่ะเฮาไปต้มก่อนต้มให้จืดมันสิจืดเร็วขึ้น
ลูกคงไป
ขอบคุณนะคะอืม ให้เป็นน้องสิเปิดกระสิปึ๊บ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  นั่นแหละนี่ นี่เสริม เสริมสิเฮ็ดติดอีกด้วยค่ะคุณนะ
ชิมหน่อยจ้ะ
งามงาม
หาหกนี่งามแท้
อืมนี่งามเลย
งามดี
อืมจะหาเนาะเนาะ
สวยดี
คันเฮา
สวยสวยนี่
คันเฮาบ่จับหน่อใส่กันก็บ่เป็นตาเบิ่ง จับหน่อใส่กัน
อืมนะพี่น้อง
เป็นงามเนี่ย
สวยสวยอยู่ค่ะ หน่อไม้อ่อนๆเด้อค่ะเพราะว่าเราแต่ส่วนที่อ่อนน่ะกินได้เลยพี่น้อง บ่เอาส่วนที่แข็งไปเด้อค่ะส่วนบางส่วนอย่างเราก็ตัดออก ซึ้งหนึ่งก็จะได้
นี่ ได้ถุงเลยเถอะ
หกโล อยู่นี่ได้หกโลซึ้งหนึ่งก็จะได้ประมาณเจ็ดโลนั่นแหละค่ะถือละพอดี
เจ็ดโลนี่แหละ
ถ้าล้นๆก็ค่อยจะได้แปดโล เดี๋ยวเจ็ดโลพอดีค่ะ ซึ้งนี่ ปึ๊บ
ซื้อมาเพิ่นไป
<laughs> ใส่ไปเลยค่ะ
เด้อปาก
เออ
สองสองนอนก็ไปใส่หม้อแบบว่า
ได้สองโลอันได้สองอันอยู่ดอกค่ะมือเนี่ย
โลก็อยู่
กระซึ้งน่ะก็สิได้บ้างห้าโลนี่แหล้วเนาะค่ะ
เอาหมอดผงหมอดนั่นหมอดนั่นคือบ่ข้างให้เนี่ย
ซึ้งที่สอง
ข้างมอนนั่นเขาเนี่ย
อืมเดี๋ยวเก็บถุง
เดี๋ยวจะมัดสั้นที่สองก็มาเนี่ยค่ะ นี่เด้อค่ะเขาต้องใส่อีกสั้นหนึ่งนะพี่น้องเนี่ยค่ะเป็นยังสี่เนาะค่ะเนี่ยใส่อีกสั้นหนึ่ง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ สั้นนี้ว่าเป็นยังเนี่ยค่ะว่าต้องรีดสุญญากาศนี่อย่างก็ได้เอาเอาเอา ปุ๊บ นี่คือเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ เรียบร้อย ว่ามีแพ็กเกจนี่อย่างเนาะพี่น้องเนี่ยค่ะเขาก็เฮ็ดง่ายๆแบบดั้งเดิมมาค่ะพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดจังซี่ดีเด้อค่ะเนี่ย นี่เด้อค่ะหนึ่งกิโลเนี่ยค่ะหนึ่งถุง ถุงกับคันพี่น้องใส่ขนาดนี้กะเป็นหน่อไม้ยาวจังสี่กะเป็นถุงขนาดไอ้ สิบห้าคูณสิบนะค่ะสิบคูณสิบห้าพี่น้อง นี่ แต่ว่าซุมื้อนี้บางบางพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเป็นอันนั้นเนาะค่ะเพิ่นก็มีเครื่องที่ว่าเฮ็ดสุญญากาศแบบนั้นเลยนะคะ แต่งามดีแบบที่ว่าเพิ่นเฮ็ด แต่ว่าเนี้ยก็เฮ็ดง่ายๆนี่เก็บไว้ได้โดนคือกันค่ะ เฮ็ดแบบวิถีบ้านเฮาเลย นี่ สองกิโล น้ำไม้งามนี่มื้อนี่ค่ะ
ได้พักของเขาไหม
นี่
นี่ค่ะเดี๋ยวจะเสริมขออนุญาตตอนไปก่อนนะคะสิให้พี่น้องเบื้องตอนจบเนี่ยค่ะนี่แหละเฮ็ดง่ายๆจังซี่แหละนี่พี่น้องแล้วแล้วเนี่ยค่ะนี่ อืม
แล้วนะครับ
ถุงสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถุงสุดท้ายก็เรียบร้อยเดี๋ยวอีกถุงหนึ่งค่ะ นี่นะถุงสีเนาะเถอะเนาะคุณนะ
เอางาม
ขาวจั๊วพี่น้องมึงดูค่ะ งามงาม อืม หาไว้ค่ะเพิ่นสิหมดละเด้พี่น้องเรียบร้อยแล้วค่ะน้องใหม่จะเสริมมื้อนี้ค่ะนี่คุณนะ อืมยกบ่ขึ้นว่าสิยกกับพี่น้องเบิ่งนี่เธอไทยพี่น้องเบิ่งไกลๆนี่ค่ะนี่เด้อค่ะสินอประมาณนี้กับนอยาวกับสิจัดเลี้ยงใส่นอยาวนี่เนาะค่ะอันนี้นอสันก็เป็นพวกนอนั่งดินนอสันนะคะก็สิประมาณนี้ขาวอวดจั่วเลยเนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ คลิปนี้นะค่ะจะเสริมกับหาพี่น้องนั่นแหละค่ะหาน้องใหม่มาแล้วกับมาปอกนี่ค่ะข้างหลังนี่ก็ยังเงินนั่นอีกเดี๋ยวแล้วพี่น้องยังฝากยังอย่างอยู่เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของน้องใหม่สมเนาะค่ะจังไหนก็ฝากพี่น้องนำเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจเสริมแล้วกันในหูดำพร้อมครอบครัวนำเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
บ่าวดำสวัสดีครับ
ดีค่ะ
จ้า